สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้หน่วย โครงการฟาร์มต้นแบบ โคกหนองนาโมเดล นทพ.และกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการทำรั้วกั้นพื้นที่ ไม่ให้โคหลุดออกจากพื้นที่เลี้ยง ไปทำความเสียหายนอกพื้นที่ภายในศูนย์การเรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโครงการ 72 พรรษา บัญชาการทหารพัฒนา เทิดไท้องค์ราชัน ณ ศูนย์การเรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จบข่าว สุรยาเจโซอ่าน